ครับ สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็สิมาถามซุมแม่หนูเพิ่นว่าเพิ่น
ฮะ
ได้เลขมาจากแม่กวยว่าน้องน้อยบ้านเดียวกันเนาะเพิ่นว่าเพิ่นถือ
สิบเก้างวด
สิบเก้างวดว่าซั่นเพิ่นสอนว่าเนาะสิบเก้างวด
มื้ออื่น
เพิ่นมากินข้าว
จนได้ฝากเพิ่น ได้ฝากเพิ่นแสนสองแสนเนี่ยเงิน
เอ่อเพิ่นมางานศพเพิ่น
เผามื้ออื่นถ้าอยากมาก็มาแต่ว่า
เออสามแสนบ่มันหันมันได้
ออดเนาะ เพิ่น
ก็เป็นวันอาทิตย์
เก้าหมื่นมันหัน
เพิ่น
งวดก่อนนี่มันได้เท่าไหร่งวดก่อนมันได้จัก
มื้อวันจันทร์ยามมื้อเช้าแม่ก็ไปแต่เช้าเลย
มันได้จักหมื่นงวดก่อนมันได้ได้
ได้ได้สี่หมื่นหก
ได้สี่หมื่นหรือสามหมื่น
สิมา
เออ
สี่หมื่นหกว่า
บ่
งวดมันสิบ่ถูก
ฝากไปพุ่นสามหมื่น
งวดมันสิบ่ถูกมันสิสิได้อยู่วัง
ตกใส่ล่ะ
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าเนี่ยแต่ว่ามันก็ซื้อเบิดบ่น้อยคือกันเนี่ย
เดี๋ยวบ่รู้จักนำเขาเจ้าดอก
บ่รู้จักนำเขา
พี่ลายอยู่นี่มันสิมาก็มา
บ่ฮู้บ่ต้องว่า
อืม
แต่ว่ามัน
อืม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ได้
มันมันได้มันมัน
ตัวใด
งวดนี้สองสองบ่สองห้าสาม
สองเจ็ดเจ็ดไม่กวยน่ะ อืม
เอ่อสองห้าสามเนาะ
สองห้าสามกับเจ็ดเจ็ด
สองห้าสามกับสอง
เออสองห้าสามกับเจ็ดเจ็ดแล้วก็
บ่บ่
ก็ว่าเรียกกัน
มาดอก
อิหยังก็เรียกรถอาจารย์พระครูนั่นนี่
มาก็ได้
อิหยังก็เลยสี่
เจ็ดเจ็ดแปด
สี่เจ็ดเจ็ดแปด
เลขรถ
เรียกรถเขาเจ้ามา
รถ
เขาเจ้ามาถวาย
ถวายเขาเจ้ามาถวาย
โอ้มาถวาย
รถใหม่รถตู้
แม่กวยเพิ่นสิซื้อซ้ำไปซ้ำมานี่ล่ะ
โอ้รถ โอ้
อืมเขาเขามันออกในนี่ล่ะเขาว่า
รถถวายคันรถตู้เลยล่ะติ
เออรถ
รถเป็นรถตู้คันร้อยคันใหม่คันเหมือนงามหมดแล้ว
โอ้ เจ็ดเจ็ดว่าติ
จักจักจักที่นั่งก็เหรอ
เดียวถามมาเฝ้า
เจ็ด
สี่สี่เจ็ดเจ็ดแปด
โอ้
สี่เจ็ดเจ็ดแปด
เก้าที่นั่ง
ครับ
ฮะ
เก้าที่นั่ง
บ่มันสิบเอ็ดสิบเอ็ดถึงสิบสอง
คือว่าสิบห้า
บ่บ่ถึงหรอกนี่ล่ะ
เอาเลข
สิบสองสิบสองที่นั่งรถตู้
เอาแต่เลขท้ายมันโหลดเนาะครับเนาะเอาแต่เลข
นั่งสาม
เออเลขเลขท้ายมันก็เจ็ด
ท้ายเนาะ
สิบสอง
เจ็ดแปด แต่ว่ามันบ่มีขายเดิหาถามเบิ่งลอตเตอรี่หลายหม่องก็บ่ได้มันเบิดล่ะ
จิ โอ้
เอา
มันเต็ม
เจ็ดเจ็ดแปดนี่บ่
แม่น
พวกเขาว่านะหัวแล่นกับมีซับโตคนเด้อบ่
เอออยู่อยู่หัวแล่นน่ะมันอันหัวแล่นน่ะมันสิสองสองห้าสามอยู่หัวแล่นกับเจ็ดเจ็ด
อืม
เพิ่นได้อยู่เขา YouTube
หัวแล่นหัวแล่นสองห้าสาม
ฮะ
เขาเขา YouTube
เขายูทูบล่ะ
ครับท่านผู้ชมท่าน
เอาเขาอยู่
ว่าเขายูทูบกับเขาโลดเว้า
ผู้ชมฟังเด้อครับเด้อ
เขาโลด
ไปโลด ให้มัน
ท่านท่านผู้ชมเนาะให้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะคือพระสอนเพิ่นก็บอก
เออ
บอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
อืมอย่าไป
เพิ่นได้มา
อย่าไปเสียยังอย่าไปเสียคักเด้ออันนี้ก็เว้าสู่ฟังซื่อ
ก็ก็เว้าเพื่อเป็นแนวทาง
ว่า
ๆแม่น
เนาะเว้าเพื่อเป็นแนวทางบัดเทีย
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเคยถือผู้เพิ่นถือสิบเก้างวดอันเพิ่น
เออเพิ่นเคยถือ
เออ
เพิ่นเบิ่งหัวแล่นเพิ่นก็เห็น
ผู้เพิ่นถือ เออ
อิหยังก็สองสองห้าสาม
แม่นสอง
สอง
เว้า
ห้าสาม
ห้าสามกับสองเจ็ดเจ็ดบ่
แม่น
เออผู้เพิ่นเบิ่งอยู่หัวแล่นติ
แม่นเพิ่นเบิ่งอยู่หัวแล่น
ผู้ใดเป็นผู้ใดแล่นบาดนี้
ผู้ใดแล่นมันมันน้องอาจารย์พระครู
ผู้ใดแล่นแม่นน้องอาจารย์
เลยมาถวายวัด
อ่า
เลยมาถวายวัด
อโศก
เออนายยง
โอ
เดี๋ยวนี้ก็ไปเบิ่งเป็นหยัง
ก็เลย้มาถวายวัดอโศก
เอาไปแก้ว
บัดนี้เขาเจ้าเลยเบิ่งหัวแล่นมันมันเลยมีเลขสองห้าสามกับสองเจ็ดเจ็ด
เฮ็ดจังได๋
กดกด
สองห้าสามสองเจ็ดเจ็ด
นี่ไหมพยายสอน บีบตัวนี้
มันคือบ่ออกซั่น
ครับมื้อนี้ก็คือพอดี
โอ้ออกแล้วออกแล้ว
แม่หนูกับพญสอนกับซุมแม่ใหญ่เพิ่นก็มา งานศพก็เลยได้สอบถามผู้เพิ่นเคยถือ สิบเก้างวดเนาะครับผู้เพิ่นเคยถือเนาะ
สิบเก้าสิบเก้างวดแต่เพิ่นถือขึ้นซ้อน
สิบเก้างวด
เพิ่นเคยถือ
กันนี่บ่ได้บ่ได้บาบ่ได้เว้นจักงวดเลย
คันคันคันงวดนี้เป็นที่งวดที่ยี่สิบบ่เคยบาจักเทื่อถือมาตลอด
งวดนี้ อืม
อืม
จนได้ฝากเพิ่นสองแสนเงินอยู่นี่
คือแอดก็มาถามเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมมาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันเนาะ
แต่ว่าก็อย่า เออแต่ว่าก็ฟังฟังเป็นแนวทางไว้อย่าสิเฝ้า
มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน
ฟัง
เสียหลาย
เออก็ฟังเพื่อเป็นแนวทางแอดก็ได้มาหาให้ท่านผู้ชม
มันสิคือเขาเจ้าว่าได้ฟังความพระ
มาลุ้นนำกันล่ะบัดเที่ยเฮาอยากลุ้นเนาะ
เสียเงินร้อยฟังความเด็กน้อยเสียห้าห้าพันมัน
อ่า อ่า <laughs> เฮาก็มาลุ้นหวยรัฐบาลลองเบิ่งเนาะครับเนาะบัดเที่ยเป็นโชคมีโชคมีชัยบัดเที่ยเฮาเป็นจังบุญเฮาก็ได้
มา
มีโชคมีลาภเฮาก็
สองสามห้าสองเจ็ดเจ็ดลองเบิ่งหน่อยสิ
สองสามห้า สองสามห้าเนาะเจ็ดเจ็ดเนาะ
แม่น
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปด
เออ เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดสามหางเนาะครับเนาะ
สามหาง
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปด
ฟังฟังอยู่
คือเพิ่นก็เคยถือมาสิบเก้างวดเนาะถ้าหากออกงวดนี้ก็คือเป็นยี่สิบงวดเนาะครับเนาะ
แม่นงวดงวดที่ยี่สิบ
ขอให้ท่านผู้ชมจงมาติดตามเพิ่นเนาะครับเนาะ
บ่ได้อั่น บาจักงวดเด้
คือเพิ่นก็แม่หนูนี่เพิ่นก็ได้มาตามผู้นั้นล่ะเพิ่นเว้าสู่กันฟังเนาะผู้นั้นก็เคยถือสิบเก้างวดว่าซั่น ก็คงที่ถือคือเก่าเนาะเนาะผู้เคยถือเนาะ
โอ้ยถือกถือกแต่เบิ่งอยู่
ผู้เคยถือก็ถือ
แต่ว่ามันยัง
แต่ฟังอยู่ดอก
คือเก่า
งวดนี่เพิ่นก็ต้องถืออีกล่ะ
มันถือก อืมเพิ่นก็ถือกอีก
เพราะว่าเพิ่นเคยถือเนาะดวงของเพิ่นเนาะเฮาก็อาศัย
ซ้ำไปซ้ำมามัน
ตามน้ำก้นเพิ่นนั่นล่ะตามดวงอาศัยดวงเพิ่นเนาะ
อืม
บัดเที่ยเฮามีดวงนำเพิ่นเฮาก็สิ ได้เป็นเศรษฐีคือกันตัว <laughs> บ่บอกก็คือจังบอกเจ้า
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกไผเด้อ
บอกอยู่
<laughs> นั่นล่ะนั่นล่ะก็คือเพิ่นอยากให้เฮามีโชคนำเนาะ
บอก อืม
เพิ่นอยากให้เฮามีโชคนำเพิ่นก็คือบอกแล้ว
อัน เที่ยวนั่นไหมเที่ยวมันออกอันแปดสามข้างล่างไหม อาจารย์ได้ว่า ใช่หนูซื้อแน่เด้ออันแปดแปดศูนย์ว่าซั่นแปดศูนย์กับแปดสี่ว่าซั่นบัดนี้แม่ยายกวยได้ยินเนาะ
อ่า
เพิ่นไปซื้อขึ้นซื้อลงแปดสามสามแปดแม่นบ่เพิ่นถือจ้อย
นั่นแล้วผู้เพิ่นมีดวง
สามหมื่น
เขาซื้อเลขเป็นน้อยได้
<laughs> เพิ่นมีดวงซั่นแหล้วเพิ่นมีดวง
ว่าเจ้าของแหมซื้อแปดศูนย์กับแปดสี่
บัดนี้เขาเจ้าก็บ่ซื้อตัวหน่อยนี่แม่นว่าคันถือตัวนี้สิได้สามหมื่นคันถือตัว
โว้ย
อ่า
นี้สิได้สี่หมื่นผู้นี้คันเขาเจ้าซื้อตัวหนึ่ง
แล้ว
เขาเจ้าซื้อเป็น
อืม
ผู้เพิ่นเคยถือเนาะครับเนาะเฮาก็มามาลุ้นนำเพิ่นเนาะ
ร้อยคูณร้อยไปถือทั้งโตทั้งเต็งเอาบางหันก็เก้าหมื่นเนาะบางหันเนาะ
เก้าหมื่นนี่ซื้อสองตัวหรือสาม
อืม
ถือกทั้งโตทั้งเต็ง
ตัว
บัดนี้งวด
ถือกสองโตก็ถือก
งวดหลวงพ่อพาอั่นโทรมาบอกหมู่ข่อยแม่เบ้ม อันยายหนูยายหนู อันเขียนเอาเด้อเลขว่าซั่น ข้างล่างสิบหกว่าซั่น บัดนี้แม่ยายกวยได้ยินเนาะเพิ่นก็สิบหกเพิ่นก็คูณแม่นบ่คูณบนล่างเพิ่นก็ถูกอีกเจ้าของแหมซื้อตารางบ่ถูก
<laughs>
งวดนี้มันก็จะออกกัน
คือเพิ่นถือต่องวดเนาะครับเนาะโอ้ถือต่องวด
ออกอายุพญาวัดนั่นล่ะ
อืม
เห็นบอกมันออกอายุไม่ใช่บัวล่า
อืม
อ๋อ
งวดมันหัน
เอ้ามันออก
เออ
อันนี้
มันอายุเพิ่นอยู่บ่
อายุของพญออดก็เจ็ดสิบแปดเนาะครับเนาะ
อายุโบราณไม่ออกอยู่บ่
ออกตัวกลับ
เจ็ด เจ็ดเก้าอายุแม่ใหญ่บัวลานั่น
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อกลับเก้าเจ็ดแม่นบ่
อันนี้อันนี้ของของพยอดอันอิหยังก็เจ็ดแปด
เจ็ด
เจ็ดแปดพญออดเจ็ดแปด
เจ็ดแปดนี่ มันได้ถือได้ถือเลขรถ
เลขรถเลยพ่อใหญ่
โอ้ถือก็รถตู้รถด้วยนี่
เออ
เออรถตู้นั่นเจ็ดแปดทะเบียนนั่น
พอดีถือกับรถตู้อั่น
รถตู้รถเขาจะมาถวาย
เจ้าคณะอำเภอเนาะ
แม่นเขาจะมาถวายเขาจะมาถวาย
เจ้าคณะอำเภอสามไส้เฮา ที่เพิ่นเขาเจ้ามาถวายก็
ข่อยกันหัวพออิงเอา
เออมันเป็น
พอดี
เจ็ดเก้าข่อยบ่กลับ
มันเป็นสี่เจ็ดเจ็ดแปดเลขสี่
เจ็ดแปด
อ๋อ
ตัวอันเราเอาสามตัวกับเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละ
เอา เจ็ดเจ็ดแปดเนาะ
แมน
เจ็ดเจ็ดแปด
แต่ว่าเป็นน้ำดวงอยู่เด้อ
เดี๋ยวมันดวงนี่แหละ
บัดเทียเฮามีดวง
เป็นน้ำดวงตัวอันหัวพออิงเขียนให้เจ็ดเก้าบัดนี้อีนิดข่อยซื้อน้ำอีนิดอีนิดกลับให้แล้วข่อยได้ว่าเศร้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 าบ่ต้องกลับมันเปียง
อืม
ออกมาจ่อย
ออกจ่อยโอ้
นั่นล่ะผู้เขาเจ้ามีดวงเนาะเฮาก็อาศัยดวงนำเพิ่น
อืมผู้เขาเจ้ามีดวง
งวด
เฮานั่นบ่มีดวง
งวดนี้ก็วันที่หนึ่งมีนาเนาะครับเนาะวันที่หนึ่งมีนาเนาะเฮาก็มาลุ้นนำกันเนาะ
คันเฮาบ่มีดวงคันเฮาไปซื้อน้ำเพิ่นนั่น
มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันงวดนี้ล่ะวันที่หนึ่งมีนานี่ล่ะเฮาก็มาลุ้นนำกันคือแม่หนูนี่ล่ะเพิ่นก็ได้นำแม่กวยเนาะแม่กวยวันบ้านเดียวกันละเพิ่นถือ
ก็บ่ถือเด้อนำแม่ยายกวยนั่น
เพิ่นมาว่านอน
ถือมาอยู่ตลอดเนาะครับสิบเก้างวดเนาะสิบเก้างวดงวดนี้ถ้าหากถืออีกก็คงที่ยี่สิบงวดนี่ล่ะเฮาก็มาลุ้นลุ้นนำกันลองเบิ่งเด้อครับเด้อมาลุ้นนำกันนำกันลองเบิ่งบัดเทียมีโชคมีไส้เนาะเทียมีโชคงวดนี้
ขึ้นมันอักเสบไปหาหมอเกียง
คือเพิ่นก็ได้มาแล้วเจ็ดเจ็ดแปดเนาะ
มาหาหมอธีรพัฒน์
เจ็ดเจ็ดแปด
หาหมอธีรพัฒน์ไปฉีด
สองเจ็ดเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ด
รีดผ้าหยิบผ้า
เด็กไม่ควายเบิ้ลเลย
สองเจ็ดเจ็ดเนาะครับเนาะ
แมน
ย่างก็สิบ่ได้
คือเลขแม่กวยสองเจ็ดเจ็ด
สะยังก็อยู่อยู่ได้แล่น
เจ็ดเจ็ดแปด
สองสองห้าสาม
สองห้าสามอีกเนาะ
หัวแล่นนะหัวแล่น
นี่หัวแล่น
เลขหัวแล่นสองห้าสามเนาะครับเนาะ
งามงามเนาะ พอแล้วก็ได้
สองห้าสามอืม
สองห้าสาม
อืมสามเออ
ได้สามหางเนาะครับเนาะเมื่อนี้เนาะได้สามหางเนาะ
ซ้ำนี่ล่ะ
เมื่อนี้สามหางขอให้ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อหวยรัฐบาลงวดนี้ล่ะคือสองห้าสามนี่ก็คือได้เลขอยู่หัวแล่นเนาะครับเนาะ
เพิ่นมาถวายหลวงพ่อเฮา
ได้เลขอยู่หัวแล่น
ซ้ำว่านักอันอีกเครื่องไหนผู้เครื่องคางไหน
เลขอยู่หัวแล่นเพิ่นว่าสองห้าสามเนาะอันของแม่กวยคือสองเจ็ดเจ็ด
อืม
เจ็ดเจ็ดแปดเนาะครับเนาะผู้เพิ่นถือสิบเก้างวดเนาะผู้เพิ่นถือสิบเก้างวดงวดนี้เฮามาลุ้นนำเพิ่นลองลองเบิ่งบัดเทียนเป็นจังบุญเนาะงวดนี้เฮามาลุ้นนำกันแอดก็เอามาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะลุ้นหวยรัฐบาลงวดนี้แล้ววันที่หนึ่งมีนาเนาะมาลุ้นนำกันลองเบิ่งคือนี่แม่หนูเพิ่นก็มาพอดีกินข้าวก็เลยพบปะสังสรรค์กันแล้วๆก็เลยได้คุยกันเนาะเรื่องแรกเรื่องหวยเพิ่นก็เลยว่าตัวนี้ล่ะเนาะของแม่กวยเพิ่นถือสุงวดสุงวดเพิ่นว่าได้อยู่สิบเก้างวดคันถืองวดนี้ก็ยี่สิบว่าซั่นเพิ่นว่าเฮาก็
มีผู้เดียวนี่ล่ะถือ
มาลุ้น
เนาะเบิดบ้านน้องกรุงน้อยมีผู้เดียวนี่ล่ะถือ
มาลุ้นลองเบิ่ง
ถือจนได้ฝากเนาะ
ก็ได้ฝากแล้วถือทีเดียวก็ได้ฝากได้คันถือหลาย <laughs>
เพิ่นก็ถือทีละสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
นั่นล่ะผู้เพิ่นมีบุญเนาะเฮาก็มา ขอ โชคขอลาภนำเพิ่นล่ะบัดเที่ยเฮามีบุญคือเพิ่นเที่ยเพิ่นให้โชคให้ลาภ เอางวดนี้เน้นๆก็คงติดตัวนี้เนาะแม่หนูเนาะ
แม่น
คงติดตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ตัว
ไป มื้อแลงจังมาใหม่
ครับ สุดท้ายนี่ก็
เมื่อวานนี้อีหยังกอกเขา
ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อปราศจากโรคโควิดทุกคนเนาะ คือตัวเล็กตัวเด็ดก็คือมาฝากแล้วเนาะ ตัวเด็ดก็มาฝากแล้วคือสองเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดแปดเนาะ สองห้าสามเนาะครับได้สามหางเนาะครับมื้อนี้เนาะ แม่หนูเพิ่นก็มาฝากมาต้อนอาจสิมีโชคเนาะเพิ่นจังได้มาเห็นกันจังซี่เนาะ อาจสินำโชคมาให้เฮา เฮาก็มาลุ้นหวยรัฐบาลลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ขอให้มีแต่ความสุขเด้อครับเด้อร่ำๆรวยๆนำกันงวดนี้ วันที่หนึ่งมีนาเนาะ สวัสดีครับ